มื้อนี้สิสอนลูกอีหล่าเฮ็ด ป่นหมูเพิ่นอยากป่นหมู
พ่อรอหมูมันนั้นก่อน
ถือโอกาสถ่ายคลิปไว้
มันไม่สวย
ถ้าเบิ่ง ถ้าลืมขั้นตอนเพิ่นว่า เสียงจี้จี้น่ะเสียงจิ้หรีดเด้อครับเสียงจิ้หรีดเสียงแมงข้างบ้านนะครับ มื้อนี้มาได้หมูแช่แข็งครับก็เลยได้แช่น้ำซะก่อนมันหั่นยาก แช่หมูไว้อยู่ก็ เตรียมบักพริกหัวหอมครับไว้ตะคั่วตำเตรียมไว้ตะคั่วครับบางคนก็เอาบักพริกต้มใส่กับหมูก็ได้ครับแต่ว่ามันอาจสิบ่หอมบ่แซ่บเพิ่นล่ะว่า เฮ็ดง่ายๆครับ มื้อนี้ขอใส่เตาไฟเด้อครับมันสะดวกกับการถ่ายทำจักหน่อย เอาน้ำใส่หม้อข้างครับใส่เกลือลงไปจักเครื่องซ้อน ที่ลืมบ่ได้คือปลาแดกครับพี่น้องครับปลาแดกนี่ต้องเป็นปลาแดกดิบเด้อครับคันบ่มีดีก็หาปลาแดกปรุงสำเร็จก็พอสิได้อยู่ดอกติ
ประมาณนี้แหละ ประมาณแล้ว แก่
ใส่ลงไปจักเครื่องทัพพีแล้วก็ จากนั้นก็เอาหมูมาหั่นครับเตรียมไว้จะใส่หม้อล่ะ
พ่อต้องมาฝั่งนี้
ใส่เลย
พอน้ำเดือดแล้วก็จัง เอาหมูไปใส่ค่อยๆหยอดลงครับ หยอดลงไปแล้วก็ปล่อยไว้ครับอย่าคนนะครับอย่าเพิ่งคนคันอยากให้หอมก็เอาใบหัวยิงไข่มาใส่ครับ ขั้นตอนนี้รู้สึกว่าที่ ต้มดนได้จักน้อยครับช่วงเวลาว่างเขาก็หาเตรียมผักเตรียมยาแล้วครับมื้อนี้มีผักกับผักซี่
ผักซี่ผักพายก็ไว้แต่กินกับป่น
ผักพายน้อยครับ ไว้แต่กินกับ ต้มไปจนว่าเดือดพุ่นละ นี่กะว่า พอสมควรเนื้อควรเป็นเนื้อสันๆนะครับบ่มีเอ็นบ่มีไขครับมาป่น ก็แล้วแต่ไผมากดอกครับ ตั้งหม้อไว้กะว่าพอดีพุ่นละเอาพอใจเจ้าของพุ่นละ
อืม
ตักหมูออกมาครับ
อืม
น้ำต้มต้มใส่น้ำปลาแดกน้ำเกลือครับ รอให้มันเย็นจักน้อยเขาก็ช่วงเวลานี่เขาก็ คั่วหมักพริกครับ
วางได้ยัง
ไม่วางไว้ก่อน
คั่วพริกก็ใส่เกลือนะครับ กับมี เตรียมโคกเตรียมหมูหมูก็เตรียมไว้แล้วคั่วข้าวคั่วปลาอยู่แม่น คั่วหมักพริก คั่วหัวหอมใส่เกลือไปน้ำเพราะว่าสิให้มันสุกอย่างสม่ำเสมอ พอมันได้ที่แล้วสมควรแล้วตามมักกันละครับก็เอามาตำครับ ตำพริก คือตำป่นปลานี่ละ
โอเค
พอละเอียดได้มักแล้วก็ ตักหมูใส่ครับขั้นตอนนี้ก็สิ ใส่เวลาดนจักหน่อยนะครับหมู ขั้นต้มบ่ดนมันก็สิหยาบนะครับตำยาก ตำไปเรื่อยๆครับ ก็จนว่ามัน มุนพอสมควรนั่นแหละแต่ก็ที่มีเส้นเนื้อหมูในจักหน้อยนะครับแต่ว่าคุยง่ายเด้ย่ามกินครับ
พอก่อน ไปอีกไปอีก
ใส่น้ำให้ไปจะเฝ้าใส่หลายครับใส่ทีละน้อยๆเอาขันยานมันล่วงน้ำ
คนก่อน
ขันคนหลาย ขันคนกินน้ำกันหลายๆคนก็ยังใส่หลายๆเอา
ไม่ได้ ใส่อีก
<laughs> ครับ นี่ยังแขนอยู่มันแขนครับ เขาเจ้ากันเพิ่นว่ามันแขนโพดเอาน้ำใส่อีก
ว่าจะบอกเล่นลงเลย พอ
โอ้ เนื้อหมูมันสิเข่าครับน้ำปลาแดกน้ำ ที่เราต้มไว้นะมันสิ
คนที่
อันนี้ ได้ที่กะทิประมาณนี้แหละครับขันบ่อยากเฮ็ด น้ำหลายๆกะทิประมาณนี้คนเรียบร้อยก็ซิมเบิ่ง ส่วนมากก็บ่ใส่หยังหลายหรอกครับ
ใส่น้อยๆก่อนพอ
ใส่ผงชูรสนะครับเครื่องปรุงมันมีแค่3อย่างนะครับ
ใส่
ที่แรกก็ใส่เกลือใส่ปลาแดกโรยผงมา ใส่ผงชูรสครับ ขันบ่ทันนัวปานใดก็ยังค่อยเอาน้ำปลามาใส่แต่ว่ามื้อนั้นนัวพอดีครับ
เยอะไหม
ใส่ชูรสน้อยๆเทียเดียว
ใส่เลย
ตักมาซิมแล้ว
พอ
จากนั้นเราก็จังเอาเครื่องเทศใส่ครับให้มันหอมจักหน่อย อันนี้ผักซี่ไทยพี่เล่าวก็แล้วแต่นะครับเนาะหอมเปรย์ก็เอาใส่เข้าไปครับ ตักออกจากโคกแล้วครับมากินเลยบาดเนี่ย ซีมึงแล้วก็แซ่บครับ กินหลาปลาแซ่บครับ กินเลยครับบาดนี่เมนูอย่างเดียวเมนูหมูครับ
ตัวแล้วมันก็จะกิน
กุยใหญ่ๆเนี่ย
อืม อร่อยอร่อย
กินผักด้วย
อร่อย